สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้เราพากันออกจากบ้านทั้งๆที่อากาศหนาวมาก เราไม่ออกอยากออกจากบ้านกันหรอกค่ะ แต่ว่าหลานชายแข่งกีฬาเราก็เลยออกไป นี่คือเวลาที่เรากลับค่ะ กว่าจะกลับมันก็มืดพอดีแค่หกโมงกว่าก็มืดแล้ว เราเจอสิ่งที่น่ากลัวระหว่างทางค่ะ เมื่อนักกีฬาแข่งขันกันสิ้นสุดลงเราสองคนก็เดินทางกลับบ้านค่ะ เมื่อขับออกมาถึงถนนด้านนอก โอ้โห ถนนขาวเลย ในช่วงที่เราเข้าไปชมก็น่าจะมีหิมะตกอีก แล้วเมื่อเราขับมาไม่นาน เมื่อใกล้จะถึงถนนบ้านเรา ก็ได้เห็น สายของหิมะเริ่มร่วงหล่นลงมา ตามถนน ในยามค่ำคืน หากถนนที่เราขับมามีหิมะ ก็จะค่อนข้างอันตราย ปกติแล้วถนนที่ใช้เดินทางไปไหนมาไหน จะมีเจ้าหน้าที่คอยมาดันหิมะและมาโรยเกลือ เพื่อให้หิมะบนท้องถนนนั้นละลาย แต่ว่าในช่วงที่เราออกมาหิมะเพิ่งจะตกหนักมากเลย ทำให้ถนนยังมีหิมะประปรายอยู่ แล้วก็เป็นช่วงค่ำ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในยามค่ำคืน จะมีเจ้าหน้าที่ออกมาทำความสะอาดถนนมาโรยเกลือ เพื่อให้หิมะละลาย และผู้คนที่สัญจรไปมาจะได้ขับรถอย่างปลอดภัยหรือเปล่า แต่เมื่อเราออกมาแล้ว และเห็นหิมะกระหน่ำลงมาระหว่างทาง ก็บอกคุณลุงว่าขับรถช้าๆนะ อย่าขับเร็ว ฉันกลัว นี่คือครั้งแรกที่ขับรถออกมาตามถนน แล้วก็มีหิมะกระหน่ำระหว่างทาง ในช่วงที่เราเดินทางบางช่วงหิมะก็บางหรืออาจไม่มีเลย แต่บางช่วงก็มากันแบบนี้ มากันแบบน่ากลัว มากันแบบเป็นสาย เหมือนกับเป็นฝนทีเดียว และคุณลุงก็บอกว่าเวลาที่มีหิมะเต็มท้องถนน ขับรถกลางคืน มองไม่เห็นเส้นเนี่ย มันอันตรายมากทีเดียว จริงอย่างคุณลุงว่า ขณะที่คุณลุงขับรถ อ้อยก็จ้องหน้ารถตาเขม็ง เพราะไม่อยากจะเห็นอะไรที่มันมาขวางทาง หรือเพื่อเป็นการช่วยคุณลุงมองว่าจะมีวัว จะมีกวาง หรือจะมีสัตว์ วิ่งตัดหน้ารถหรือเปล่า หรือเราอาจจะขับรถได้ไม่ตรงทางหรือเปล่า ไม่มีไฟบางช่วงในชนบทไม่มีไฟระหว่างทาง เพราะฉะนั้นการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะลำบาก เราสองคนได้แต่บอกกันว่าหากไม่จำเป็นในช่วงที่มีหิมะอย่างนี้ เราจะไม่ออกจากบ้าน แต่วันนี้เราจำเป็นจะต้องเดินทางกลับบ้าน เราก็เลยจะต้องขับไปตามถนนที่กำลังมีหิมะตกแบบนี้แหละ นี่แหละค่ะ สภาพดินฟ้าอากาศของที่นี่ ที่เราจะต้องรับทราบและคอยติดตามพยากรณ์อากาศอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน จะได้รู้ตัวเตรียมตัวได้ทันว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง หากเราจะไปเผชิญกับพายุหิมะหรืออันตรายที่อาจเกิดขึ้นระหว่างทาง เราเจอกันวันใหม่นะ วันนี้ขอลาไปก่อน ลาไปแบบหนาวๆแบบนี้แหละ โอกาสที่จะได้ชมหิมะยังมีอีกนานแล้วจะพามาชมหิมะในชนบทกันอีกค่ะ สวัสดี.